สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกคน ผมพี่เบิ้มวัวชนนะครับ วันนี้มาวิจารณ์คู่เอกที่สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ ระหว่างลายดอกจอมเผด็จเพชรท่าหมอไชยลูกหมูนะครับ ชนกับนิลลายนำพาโชคนะครับ หรือว่าลายลูกบอลนะครับ มาฟังประวัติของลายดอกจอมเผด็จเพชรท่าหมอไชยนะครับ ลูกหมูนะครับ ลูกหมูชนมาแล้ว 7-8 ครั้งนะครับ แพ้หนึ่งครั้ง เสมอหนึ่งครั้งนะครับ ชนะประมาณห้าหกครั้ง ล่าสุดชนะท่าหลังก้อยโขงครับ เป็นวัวชนฝีมือทางดี ตั้งเขาดีครับ มีทิ่มหน้า มีใช้ปลายยอดดีนะครับ ประเภทมาหน้ามาหลังนะครับ รอจังหวะสองดีครับ มีทิ่มหน้า มีใช้ปลายยอดดีครับ ตั้งให้เพื่อนพาลักขวนลักต่อดีนะครับ มีแขวนไปบน มีทุบต่อกลางหนักนะครับ ใครสนใจข้อมูลข่าวสารวัวชนนะครับ ทีเด็ดวัวชนนะครับ ใครสนใจอยากลงทุนนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้พี่น้องนะครับ เราต้อนรับเสมอ ต้อนรับทุกคนนะครับ มาฟังประวัติของนิลลายนำพาโชคนะครับ ลายลูกบอลตัวนี้ชนะที่สนามบ่อล้อหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ชนฝีมือครับ มาหน้ามาหลังแข้งคอยเพื่อนพานะครับ ลักเหวี่ยงลักต่อกลางหนักนะครับ ประเภทแขวนไปบนทุบต่อกลางดี จอเพื่อนเดินเข้าหานะครับ เพื่อนเดินเข้าหาชอบมากครับ ต่อแรงต่อโหดนะครับ ปะกับเขานะครับ เขายาวนะครับ คู่นี้เป็นคู่เอกที่สนามทุ่งโพธิ์นะครับ ไม่ควรพลาดพี่น้องสมาชิกนะ ใครสนใจอยากได้ข้อมูลข่าวสารวัวชนนะครับ หรือว่ากลุ่มน่าลงทุนนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยพี่น้องสมาชิกนะ ขอบคุณมากครับ